สวัสดีจ้าอ่ะวันนี้พาไปดูการทำงานวันนี้ทำงานสามที่ข้างนอกบ้านนะแล้วก็ต้องกลับมาทำงานที่บ้านอีกอัดคงอัดคลิปด้วยนั่นมาดูซิว่าเจ๊ดำทำงานวันหนึ่งเนี่ยถ้าพีคๆแค่สามสี่งานเนี่ยเป็นไงบ้าง โอ้ย เออตะกี้จามไปกี่ทีตอบถูกมีของรางวัลให้นะเป็นสติกเกอร์เจ๊ดำนะเอาแจกกันยี่เลยเหรออ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปทำงานกันจ้า ตอนนี้ออกจากบ้านประมาณสิบโมงงานแรกที่เราจะไปทำกันเขานัดเที่ยงไปดูกันว่าทำอะไรบ้างวันนี้เนาะ ดูมืดๆเว้ยเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฟ้าสีแปลกๆเว้ยฝนจะตกแน่ๆดูท่าทางก็ดูแลสุขภาพด้วยนะพวกอีหอยหลอดทั้งหลายนะหมายถึงตัวฉันเองด้วยนะก็เป็นหนึ่งในหอยหลอดเหมือนกัน กองทัพต้องเดินด้วยท้องชานมเย็นหวานน้อยเมนูยอดฮิตของวัยรุ่นยุคนี้นะ On the way และก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงวันนี้เราจะไปที่ลาดพร้าวหกสิบนะจ๊ะจากแถวพระรามสองก็ถ้ารถไม่ติดก็ชั่วโมงหนึ่งแหละพวกแกเอ๊ะหรือว่าเลี้ยวนี่ก่อนดีวะเขาโบกมือให้เลี้ยวเข้าไป อย่าเลยเดี๋ยวเสียเวลาไปทำงานดีกว่าเนาะ วันนี้คือวันที่หนึ่งเพราะว่ามันเปิดประเทศใช่ไหม เออก็ โอ้โห ดูรถดิ เข้าใจว่าเปิดประเทศแต่ว่าเราก็อยู่ในประเทศอยู่แล้วไหมออกมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยหรือว่าตอนเช้ารถมันติดอยู่วะพวกแก ฉันก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านตอนเช้าด้วยดิ เออไว้ทีแรกว่าจะชั่วโมงหนึ่งเมื่อกี้ดูมันในแมปน่าจะมันชั่วโมงครึ่งแล้วดูทรงแต่ยังทันอยู่ทันอยู่เราเป็นพวกไปตามเวลาอยู่แล้วให้เวลาไปก่อนเราค่อยตามไป อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปถึงสตู กี่โมง อ่ะและนี่คือเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของ Getsunova นะจ๊ะไม่รู้พวกแกเคยได้ฟังกันหรือยังนะชาดา ทางด่วนที่ไม่ด่วนแดงเถือกเลยพวกคุณเอ้ยดูป้ายจราจรอัจฉริยะท่านอยู่ที่นี่เขาน่าจะเขียนเติมข้างล่างอีกหน่อยและจะอยู่ตรงนี้อีกนานสักพักหนึ่งเออแต่ก็ยังดีนะได้น้องลิซ่าได้พี่แบมแบมมาช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น เราจะเข้าช่อง Easy Part กันนะพวกแกนะซึ่งไม่น่าจะ Easy Part น่าดูแล้วน่าจะ Difficult Part อยู่นะ ถึงแล้วจ้าโอ้พอนัดเที่ยงมาถึงสิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีเวลาดีเว้ยใช้ได้ใช้ได้สตูดิโอ ของสามมงคลนี่ถึงแล้วโอเค แต่ก่อนเข้างานวันนี้ต้องสวอปว่ะแม้จะปลดล็อกแล้วแต่ว่า สถานการณ์ก็ยังไม่นะยังผู้ป่วยยังเยอะอยู่โอเคเดี๋ยวจอดรถก่อนนะ ถึงแล้วเดี๋ยวรอสวอปแป๊บหนึ่งทีมงานทิมจมูกของเรากำลัง set up อยู่โอเค เดี๋ยวขอสวอปแป๊บหนึ่งนะ ทีมแล้วนะเว้ย
อ่ะแล้วล่าสุดล่ะ หนึ่งสองสามค่อยๆหายใจเข้า แสบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม น่าจะประมาณห้านาทีนาทีกว่าจะกลับมาปกติได้
จริงเหรอ
ใช่จ้ะ ถึงแล้ว อยู่ในห้องพักมาซะเร็วเลยกู ห้องโล่งจ้ะหาอะไรกินก่อน ที่นี่เลี้ยงดีมากนะจ๊ะ เตรียมพร้อมแล้ว ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ ทัวร์นาเมนต์ E-Continental Cup นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ดำจะได้ร่วมกันเป็นครั้งแรกร่วมงานกับคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในเกมเกมหนึ่ง ซึ่งเจ๊ดำก็ไม่เคยเล่นมาก่อน เขาบอกว่าเป็นลูกน้องพวกพี่พาโบอะไรพวกนี้ จี ที เอ นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่กับน้าไม้ไมเคิลดับเบิลทีสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณทำอาชีพอะไรในนั้นนะฮะ คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณเล่าให้เจ๊ฟังสิ
เวลาอยู่ใน จี ที เอ นี่เป็นช่าง
ช่าง ช่างมันเงี้ยเหรอ
เนี่ยไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่ช่างมัน
อ๋อ
ช่างซ่อมรถครับช่างซ่อมรถใช
อ๋อเหรอ ช่างซ่อมรถใน
่
จี ที เอ คุณนี่เห็นได้ข่าวคุณเป็นแก๊งคุณว่านธนกฤษ คุณเนตตี้เสือร้องไห้อย่างนี้เหรอ
<chuckles> ใช่ครับตอนตอนตอนแรกช่วงที่อยู่เมืองวอซิตี้นี่จะอยู่แก๊งตีฮิ้ว
ตีหิ้ว
ใช่
ชื่อแก๊งเลวเลว
น่าจะเดาได้ว่าใครตั้งนะ หัวหน้าแก๊งอย่างท่านพี่พาโบอย่างพี่อาร์ตเนี่ยอืม
อ๋อเหรออ๋อเหรอเขาตั้งชื่อแก๊งตีหิ้วเหรอ
เขาตั้งเล่นๆนะแต่มันดันฮิตจริง
อืม ว่าเอาจริงเลยแหละดูทรงแล้ว
<chuckles>
แก๊งนี้ดูท่าทางติ้วเก่งทุกคนอ่าแล้ววันนี้นี่ได้ร่วมงานกับน้ำไม้เป็นครั้งแรกนะพวกแกเพราะว่าจริงๆน้ำไม้เนี่ยเขาโด่งดังมาสักพักใหญ่ๆแล้วเท่าที่เจ๊ดำได้ยินชื่อเสียงมาเนี่ยวันนี้นี่ถือว่าเป็นการพากย์ทัวร์ทัวร์ใหญ่ครั้งแรกเลยไหม
ครับ ครับครั้งแรกเลยครับในเกมนะ
อ่า ในเกมใช่ไหม
ครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะเฮ้ยสบายระดับเรารุ่นใหญ่แล้วน้ำไม้ระดับน้ำไม้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้ำไม้ด้วยและติดตามน้ำไม้ได้ช่องทางไหนบ้างตอนนี้
อืม นะ <laughs> จริงๆผมมีเพจอยู่ก็เขียนภาษาไทยง่ายๆช่างไมเคิล
ช่างไมเคิลนะแค่นี้เลยเหรอ
ดับเบิลที ง่ายๆเลยคือผมสร้างโดยที่ว่าแบบให้คนเข้าถึงง่ายๆไง
Double T โอเค
แต่แต่ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตอะไรเพราะว่าติดงานข้างนอกก็เลยไม่ได้เล่นเกมละ
อ่าติดงานติดงาน โอเค
ครับผม
อ่ะ ว่ากันไปก็เดี๋ยวรอเผื่อ เดี๋ยวรอช่างไมเคิล Double T กลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมครับ
แต่ช่วงนี้ก็เข้ามาเป็น caster ของ FIFA Online สี่ด้วย ยินดีต้อนรับ
<chuckles>
ยินดีต้อนรับ
ครับผมครับ
นะ ร่วมงานกัน ร่วมงานกัน แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราเข้าไปร่วมอย่างอื่นกัน
ครับ เอ๊ะ <chuckles> ร่วมงานใช่ไหมพี่
ถูกต้องร่วมพงร่วมเพจทำเพจอะไรอย่างนี้
อ้าว อ๋อ
เอออย่าไปคิดว่าเป็นร่วมอย่างอื่น
โอเค ดีครับดี
เออ โอเค โอเค อ่ะ นะ
ครับ
ตามนี้ก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศว่าเป็นไง ทีมไทยเราวันนี้มีสี่ทีมใช่ไหมนาไม้
ครับผม
มีใครบ้างนะ
ตอนนี้ก็มิดคอฟฟี่เนี่ยโอกาส ลุ้นเข้ารอบนี้ยาก
bye bye ไปแล้ว
แล้ว
bye bye ไปแล้วมิคคอฟฟี่
นะครับผมก็เหลือมิด เอ็ม ไอ ที เอช
อ่า
นะแล้วก็อีกสองทีมที่วันนี้จะแข่งก็คือเฟสแคนกับ เอ็ม เอช ชลบุรี
เฉียบ
ถูกต้องครับ
อ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมไทยด้วยนะจ๊ะ และนี่คือบรรยากาศในสตูนะ ก็มี social distancing แล้วก็ก่อนเข้ามาเราก็แทงจมูกกันทุกคนแล้ว
<chuckles>
นี่นี่นี่พิธีกรสาวสวยของเรา น้องฟังกับน้องหนูนา
อืม
นี่นี่สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
ต้องทำอะไรอะว่าวอะไรอะ
อ๋อหมายถึงบรรยากาศดี
คุณอยู่แก๊งคุณอยู่แก๊งตีหิ้วแล้วคุณทำอย่างนี้เหรอ
ไม่หมายถึงบรรยากาศดีไงมันว้าวไปหมดเลยใช่ครับอืมครับ <chuckles>
อ๋อโอเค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  อ่ะพวกแกเดี๋ยวฉันเตรียมตัวก่อนนะเออ มันเอาตัวรอดไปได้เว้ยไอ้ช่างไม้ ตอนนี้เราอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์เด็กหงที่ต้องบอกว่ามาแรงแซงทางโค้งจนจะแหกโค้งอยู่แล้วทุกวันนี้กับเกมเองเอ้ยนามสกุลคุณอะไรนะนามสกุลคุณ
เกมเองขอบสนามแล้วก็วงเล็บ forever
อ๋อเกมเองขอบสนาม forever
forever เกมเองขอบสนามตลอดไป
โอเคโอเคโอเคเจ๊จะไม่แซวเธอเรื่องนี้ต่อไปเพราะว่าเพราะเราเข้าใจคนที่รักองค์กรแต่ว่าถูกปักปั๊มเนี่ยมันมันมันเจ็บปวด
นี่ ใช่ อ่า ใช่ยิ่งพูดยิ่งดูแย่เลยตอนนี้
อ้าวมึงจะเอายังไงกับกูเนี่ย
วันนั้นนี่ก็เล่นหนักนะวันนั้นเล่นถึงขั้นถึงต้องคุยกันเลยนะ
นัดคุย
ต้องนัดคุยกันเลยนะตกลงมึงจะออกใช่ไหม
นัด นัดคุย
โอ้โหแม่งเล่นกันจนกูจะเอ้ยตกลงมึงจะออกจริงๆใช่ไหมมึงไปบอกใครเขาไว้มึงจะออกเนี่ยนะเราเนี่ยเราเลยตัวจุดนะ
เออ ฝากด้วยนะเกมเองขอบสนาม
forever
อ่าแต่ว่าช่องคุณอะไรช่องคุณ
นี่ ช่องผมช่องขอบสนาม
เนี่ยเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้ไงมึงเป็นอย่างนี้เขาถึงไม่เชื่อมึงไงเออ
สับประยอกสับประยอกช่องเกมเองสระเอกอไก่มอม้าสอเสือกรันแล้วก็สระเอออ่างงงูเกมเองครับ
เออ อ่าเก
ก็เป็นสายลิเวอร์พูลอ่า
โอเคมีหมดนะทั้งแบบฟีฟ่าเราก็มีนี่
ฟีฟ่ามีโอ้โหชื่อเกมเองละเลงซับนี่
โอเคโอเคฝากด้วย นี่ ฝากด้วยฝากด้วยเขาจะอยู่ที่ขอบสนาม forever นะ
forever
หลังจากนี้เจ๊จะไม่เล่นกับเขาเรื่องมุกพวกนี้แล้วเขาจะเล่นของเขาเอง
ใช่เพราะว่า
นะ
forever บอกอีกที
มันไม่เชื่อมึงเพราะอย่างนี้แหละ
สักพักปีหน้าปิวไอ้สัส
อ่ะมาดูมาดูเปลี่ยนคู่ภาคแล้วเจ๊เป็น caster สัมสอนจังหวะนี้อยู่
เป็นคนมั่วอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยมึงก็ไม่ได้น้อยกว่ากูหรอก เนี่ยการทำงานเนี่ยเขามืออาชีพเขามีทำกันพวกกันบ้านเนี่ยต้องอย่างนี้
อันนี้ชื่อรายการอะไรนะ
กูไม่ให้มึงแก้ด้วยกูปิดกล้อง เรียบร้อยเสร็จงานแล้วที่แรกนะจ๊ะก็ ล่อซะเย็นเลยนะกับ ฟีฟ่า Live สี่นะ ฟีฟ่า E Continental Cup สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะจ๊ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Sense Football Live เป็นการไลฟ์สดรวบตึงฟุตบอลไทยในรอบสัปดาห์นะทั้งทีมชาติทั้งไทยลีกนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปสนุกสนานกันแน่นอนนะจ๊ะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการทำงานหรือว่าทีมงทีมงานเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เจ๊ดำรอจะออกจากตรงนี้อยู่นะ เพราะว่ารถขวางกันเพียบเลยแป๊บหนึ่งแล้วฝนตกด้วยว่ะพวกแกอ่าเดี๋ยวไปดูซิว่าเดินทางจากตรงเนี้ยจะเป็นยังไงนะจ๊ะ และนี่คือสภาพการจราจรในช่วงเย็นของถนนเลียบทางด่วนนะจ๊ะ <laughs> ดูสิแดงเถือกมาเหลือกเลยแต่น่าจะไปทันอยู่เพราะอีกไม่ไกลละลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน ถึงแล้ว เฮ้ย สวัสดีจ้า ดีจ้าดีจ้า ดีจ้าดีจ้า บายสวยจริงสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน อันนี้ของดีนี่นี่ขายของเป็นไง เฮจีคอดี้อ่ะบรรยากาศประมาณนี้เซนฟุตบอลไลฟ์ทุกวันจันทร์นะจ๊ะรอคู่ขาอยู่ อี เจ วรปัตร เราใช้เป็น green screen เพราะว่ามันจะสะดวกแล้วก็ ควบคุมง่ายแล้วเซนนี่เขาเรื่อง visual นี่เขาแน่นอนอยู่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ฉากมันจะเป็นประมาณนี้ อ่า สวยนี่
อันนี้ขออนุญาตเก็บนะครับ อันนี้แบบไว้ดูดวง
อ๋อทีแรกก็ไม่มีใครคิดหรอกคิดตรงมึงหยิบดิแหละ
ไว้ดูดวง
นี่หน้าตารายการก็เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ โอเคแล้วก็นี่ พันเก้าสปอนเซอร์ แล้วก็มีหูฟังว่าเดี๋ยวต้องมี phone in ด้วย ส่วนนี้คือเอฟเฟกต์ โอเคเดี๋ยวรอเข้ารายการ มาแล้วฮะคุณเจวรปัตรคิดไซคอประตูหลังบอลไทยที่ใครก็อยากเข้าเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลไทยต้องคนเป็นผู้ชายคนนี้เลยทุกเรื่องที่เป็นดราม่าเขาเป็นคนจุดประเด็นทั้งนั้น
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ บ้าไม่ไม่ใช่เรื่องผม แต่เพื่อนเจ๊หน้าตาดีเยอะผมชอบ
เออ อะไรวะ
อันนี้ออกอันนี้อันนี้อันนี้จะตัดออกไหม
ออกสิออกหมดแหละคุณพูดเลยเอาไปออกหมดแหละ
ได้เลยผมชอบเพื่อนคุณโอเคไหม
เออมันเป็น vlog
ไม่ตัดลงไปเลย
เออเออได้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 
ไม่ใช่ตัดออกอ่ะตัดออกไปอ่ะ
ตัดออกอากาศเลย
ไม่ใช่ตัดตัดทิ้งดิ
ตัดออกอากาศอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตรงนี้
เอาเหรอ
เออเจวรปัตรนะไทยรัฐทีวี
เพื่อนคุณมีเบอร์ไหมไม่เพื่อนคุณมีเบอร์ป่ะ
มีก็เวลานอนน้อยๆก็มีเหมือนกันเบอร์
ไม่ใช่
ฮะ
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรไลน์ไม่เราบอกมาเลยเอาตรงนี้เลย
เออ
ไม่เอาเอามาเอาเอาเลยโทรศัพท์
เนี่ย เหมือนเราเหมือนเราของขาดอะตั้งแต่เปิดเปิดประเทศได้เปิดแบบล็อกดงล็อกดาวน์ที่ของขาดด้วยเราเนี่ย
มาเลยไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยว
ฮะ
สถานการณ์ไหนเขาได้หมด
เอาเบอร์โทรใช่ไหมอ่ะศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
คุณคุณจะเป็นจะเป็นเบอร์คุณนะ
จะเป็นเบอร์กู
เออจะให้ไม่ให้เร็วๆเสียเวลาทำงาน
มันไม่ใช่หน้าที่เจ๊ให้เขาไงไป
คุณก็ถามเขาไปเลย
ให้เขาได้ไงอ่ะ
ถามเขาไปหน่อย
อ่ะพี่นินถ้าดูคลิปอยู่นะพี่เจวรปัตรขอเบอร์นะ
เออ อาถามดิโอเคไหมน้องทุกคนโอเคป่ะ
ไม่แล้วไปเกี่ยวอะไรกับน้องเขาอะ
อ่ะก็ต้องให้เขาช่วยกูดิ นะบอลนะกูก็เป็นเหยื่อในคลิปอยู่ดีอ่ะ
เออ นี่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 พิธีกรร่วมนะพิธีกรร่วมอ่าเนี่ยเห็นไหมไหมใส่สูทเห็นไหมแต่งตัวจะต้องเกินพิธีกรร่วมแล้วดูกูแต่งตัวเสื้อบุรีรัมย์มางี้กูนึกว่ามึงจะใส่เสื้อเมืองทองมาไปใส่สูทซะแล้วเจเสร็จงานอีกที่นะจะจับเซนฟุตบอลไลน์นะเที่ยงคืนมีมีที่สามจัดวิทยุแล้วก็เสร็จตีสองก็กลับบ้านอัดคลิปต่อเออนะ
อ่ากองกลาง เยอะดีแล้ว แบบแบบ
สู้ขนาดนี้อ่ะเอาเข้าไปอ่ะนี่ทีมงานเซนฟุตบอลน่ารักมากแล้วก็ นี่คุณต้นหินนะคุณเบียร์นี่ก็ประกบเจ๊ตลอดแล้วก็ข้อมูลข้อมูลนี่เขาก็หามาให้ แฮ่เสร็จอีกหนึ่งงานแล้วนะจ๊ะที่เซนฟุตบอลไลฟ์เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนั่งทำงานแล้วก็ออกมาจัดรายการต่อเที่ยงคืนนะวันนี้ก็ยาวๆกันไปนะจ๊ะ แต่ทำงานแล้วมันมีความสุขมันก็ happy ดีนะโอเคก็สู้ๆนะเวลาทำงานยังไงก็พยายามมีความสุขกับมันไว้ก็แล้วกันเนาะ อ่ามุ่งหน้าจัดวิทยุที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้านะจ๊ะจริงๆเจ๊ดำก็จัดวิทยุมาสามปีแล้วเนาะตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนะ ตุลาคมนี่ก็สามปีละ วันจันทร์เที่ยงคืนแล้วก็วันพฤหัสตีสองเนาะก็ใครที่ยังไม่เคยฟังก็ลองฟังกันดูได้ใครที่ฟังอยู่เป็นประจำก็ขอบคุณนะจ๊ะงานที่สามของวันนี้ ถึงแล้วจ้ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้านะจ๊ะ โอเค ออกกำลังกายกันนิดนึงแล้วกันนะ ขึ้นบันไดว่ะก็จัดเที่ยงคืนในที่นายคอมมูนิตี้ถึงตีสองกับป้าเจตเจษฎาศรีวิเศษป้าเจตคลึงลูกหนังนะมาดูกันว่าวันนี้มีประเด็นอะไรน่าคุยบ้าง ถึงแล้ว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า สวัสดีจ้าไม่ได้มาดีดีจ้า โอเค ถึงแล้วจ้าห้องจัดรายการนะจ๊ะเดี๋ยวเตรียมตัวแป๊บ ไหนที่นายคอมมูนิตี้ป้าเจตเจ๊ดำทุกวันจันทร์แบบนี้นะจ๊ะบาซ่าปลดคูมัน
ครับ อืม
ป้าว่าไง
แต่ว่าบาร์ซ่ามันก็ไม่ไหวไงเจ๊ดำ
<laughs> อันดับเก้า
เอาอย่างนี้ดีกว่า สเปอร์อยู่ที่เจ็ดอ่ะ
อืม ยังไปเลยฮะ
เออ แต่จริงๆก็น่าเห็นใจนะ ใครมาคุมบาร์เซโลนาตอนเนี้ย
โอ้โห
ด้วยขุมกำลังตัวผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยมัน
เงินก็ไม่มี
เออ
โอเล่โคตรหนังเหนียวอันนี้ก็เห็นด้วย
มันไม่ลงล็อกไปหมดอ่ะ
คือมันไม่ชัดเจนสักอย่าง
ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยแฟนแมนยูก็จะเป็นแบบนี้ไปทุกสัปดาห์ มีโอกาสจะแพ้อตาลันต้าได้
<laughs>
หรือชนะก็ได้ หรือเกมกับซิตี้ถูกไหม
เออ
กลับมาเจอซิตี้ใช่ไหม
ใช่ใช่วันเสาร์
จะแพ้ก็ได้ หรืออาจจะ โอ้โห จับพลัดจับผลูชนะก็ได้
คือมันมันคาดเดาอะไรไม่ได้
ถูกต้อง
คาดเดาอะไรไม่ได้เออก็ต้องอยู่กับความไม่แน่นอนแบบนี้ต่อไปแล้วยิ่งคอนเต้น่าจะ confirm กับสเปอร์แล้วเงี้ย
ใช่
แฟนยูไนเต็ดอดทนมากกว่าเดิมอีก
อืม
อีกอีกเยอะเลยอ่ะเพราะก่อนนี้ก่อนนี้มันยังมีความหวังกันไปนึกออกไหมเฮ้ยปลดโอเล่คอนเต้ยังว่างเว้ย
คือคือ คือบางทีมเนี่ย เขาอาจจะมีการคาดผลการแข่งขันที่ยากก็ได้ไงเจ๊ดำ แต่เพียงแต่ว่าโดยวิธีการอ่ะ
อืมอืม อ่า
เขาจะไม่ค่อยพลาดเรื่องวิธีการไง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่า เช่นว่าบุกแล้วทำไม่ได้
อืม
ขึ้นเกมแบบนี้แล้วทำไม่ได้
อือฮึ
อะไรทำนองเนี้ย
อ่า
ผมว่าแฟนแมนยูก็คงหวังแบบนี้แหละ
อ่ะก็ต้องอด
รวมไปถึงแฟนสเปอร์ด้วย
อดทนกันต่อไป
ครับ
อ่ะหนึ่งนาฬิกาตรงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้านะครับ
อืม
เอส เอ็ม เอส ก็ยังส่งมาได้เนาะสี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า นะ Ninety Nine Community วันจันทร์กับป้าเจเจ๊ดำเดี๋ยวพักสักครู่จ้า
ครับ
นี่ฮะป้าเจคลึงลูกหนังนะฮะ
สวัสดีคร
เอั
บ
อใครชอบสายวิเคราะห์บอลแบบว่าโอ้โหเจ๋งๆจังๆนี่ติดตามได้คลึงลูกหนังทุกแพลตฟอร์ม อะไรอ่ะ
วิเคราะห์วิเคราะห์
โอ้โหปิดกล้องให้ไวเลย นี่ฮะช่างเสียงหวานของเราคุณมอสนี่ฮะเป็นคนดูแลเรื่องเทคโนโลยีเทคนิคให้นะมีท่าเต้นซะหน่อยไหมท่าเต้นคุณมีไหมฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> เพลงไม่มีนะขอบคุณมากมอสเจอกันจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ะ
ขอทบทวนเรื่องเรื่องไปเที่ยวใหม่แล้วกัน พูดตรงๆนะกูกลัว โอ้โห มันดีแล้ว
มียืดด้วยเสร็จงานเรียบร้อยวันนี้งานข้างนอกสามงานปะเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปอัดคลิปต่อ
ได้เลย
อืม
ขอให้คนดูเยอะๆนะฮะ
นี
ไปถึงห่นึ่งแสนซับไวๆนะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยน่ารักมากเลย
เดี๋ยวป้าค่อยๆตามไปนะ
ไม่เป็นไรของเธอมันมีคอนเทนต์วิเคราะห์บอลอย่างเดียวคุณยังสี่ห้าหมื่นซับเลยสุดยอดมากัถึงลูกหนังก็ฝากไปด้วยนะจ๊ะ
คร บ อ่า และนี่นะฮะ ถ้าคุณมาอสมทเนี่ย
เป็นยังไง
ลิฟต์ตัวเนี้ย เสียทั้งปี ไม่มีปีไหนไม่เสีย
เออเขาเรียกว่าประหยัดไฟ
เขาไม่ได้บอกประหยัดไฟเขาบอกว่าชำรุด
เออ อ๋อเขาไม่เขาชำรุดแค่ชั้นนี้เขาบอกเขาลงไปใช้ชั้นสี่เห็นไหมอ่าคุณต้องคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะเจอ
อ๋อ เอ้ ยน้องโร
สุดยอดนักจัดอีกหนึ่งคนที่เป็น
สวัสดีครับ
TikToker เป็นดาว TikTok คนใหม่นะคุณฟนตุงนะฮะฝากติดตามเขาด้วยนะฮะใน TikTok นะฮะ
เฮ้ยคุณฝากช่องดิฝากช่อง
อ่า
ช่องคุณอ่ะ
ฝากหน่อยช่องคุณตอนนี้เป็นไงฮะช่องอะไรฮะ
เฮ้ยฝากด้วยดิ
ก็ตามหน่อยแล้วกันนะครับ YouTube ที่ทำมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ฮะ อ่า
คนตามนี่เยอะมากเลยครับ
ประมาณสี่ห้าพันแล้วมั้ง
อ๋อร้อยห้าสิบคนนี่ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร YouTube คุณชื่ออะไร
โฟนตุงครับสระโอฟอฟันนอหนูแล้วก็ตุงนี่ตอเตาสระอุงองูอ่า
ภาษาไทยนะ อ่า อันนี้ทุกแพลตฟอร์มชื่อนี้หมดเลย
ทุกแพลตฟอร์มชื่อนี้หมดเลย
มีอะไรบ้างคุณทำอะไรบ้างตอนนี้
มี Instagram แต่
อ่า
Instagram นี่ก็ลงไปเป็นอ่าไม่
ส่วนตัวนิดนึงรูปลูกรูปรูปลูก
ไม่ไม่ได้ส่วนตัว Instagram นี่คือผมเปิดอันใหม่เพิ่มอีกหนึ่งอัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็มีช่องทาง YouTube มีเพจก็โฟนตุงเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางตอนนี้ซึ่งถือว่ากำลังไปได้สวยนั่นคือ TikTok นะครับ
ฮะ นี่ เฉียบด้วย
ฝากเยอะจังเลยวะ
เออ
TikTok ก็โอเครอไปดูแล้วกันนะครับฟุตบอลน่าเชียร์ในแต่ละวันนะ
นี่
คัดมาแบบ
ชื่อยังมีฟันเลยชื่อยังฟันเลยอ่ะฟอฟันอ่ะ
เน้นๆมีคลึงลูกหนังแล้วแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะไปดูแบบว่าความชัวร์สถิติต่างๆ
<laughs> อืมอุ้ยความชัวร์
ไปดูเลยครับ โฟนตรงนะ
พาดพิงพาดพิงเออแล้วเนี่ยใครที่อยากเห็นหน้าหัวหน้าทีมงานน้ำมันเครื่องนี่แหละคุณโฟนตุงนี่แหละที่จ่ายกับเจ๊วันพฤหัสที่เก้าเก้าตีสองนะอ่ะฝากด้วยโฟนตุงนะทุกช่องทางนะ
ครับ อ่า ฝากด้วยครับฝากด้วยครับยังไงก็โดยเฉพาะ
เออเออ
YouTube นะ
อืม
เร่งให้ผมนิดนึงผมไม่ขออะไรมากผมขอแค่พันซับแค่นั้นแหละไม่ขออะไรมาก
นะ เอออ่ะ แฟนๆเจ๊ดำนำพาก็ไปกดให้เขาหน่อยโฟนตุงนะพวกแกนะขึ้นหน้าจอไปด้วย
ครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
เออไปไปจัดรายการนะจะกลับบ้านแล้ว เออไปไปเจอกันเจอกัน
เจอกันครับ
ได้กลับบ้านแล้วเจอกันป้าสวัสดีจ้าไปทำงานต่อนะจ๊ะเพราะว่ามีเรื่องเล่าเซาซีเดี๋ยวไม่รู้จะแวะเจอสามหมาสามมุมได้หรือเปล่านะว่ากันว่ากัน อ่ะมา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 เฮงมาโอ้โหดูไอ้อีทมึงอ้วนไปแล้วเนี่ยมึงอ้วนไปแล้ว อืมโอ้โหเคารพเคารพเฮงลูกมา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 ลูกมา แดงมาแล้วลูกแดงโอ้โห เฮงก่อนเฮงก่อนเฮงก่อน อ่ะลูกอ่ะ ลุยเลย เต็มที่ อีทมานี่ดิเดินมานี่ อ่ะทำไมมานี่ลูกเดินมา อ่ะอ่ะ เออคืออันนี้อ่ะถือไว้เออดูแล้วลูกกินกินกิน ลุย อีมานี่เร็ว เดินมานี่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 อีท ไออีทมาเร็ว กินเมา เร็ว อืม ลุย สามหมาสามมุมโอ้โหไออีทอ้วนมากเลยอะ อ่ะ ให้มันกินมันก็ไม่รู้มันจะมีใครให้ป่ะแต่น่าจะมีคนให้แหละเพราะมันอ้วนตุ๊บเลย นะ ดึกแค่ไหนก็ต้องแวะ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วมีอีกตัวหนึ่งต้องมาเล่นด้วย มาเลยลูกโอ้โห โอ้โห โอ้โหเกาะแน่นเลยลูก เออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ อือหือ อืมอืมอืมรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอ้โหโอ้โห เออเออพอแล้วพอแล้วไปไปพอแล้วพอแล้วโอ้ย โอ้ย มึงเป็นหมาหรือเป็นจิงโจ้เนี่ยฮะ